อันนี้คือลักษณะแห่งศรัทธา11ประการนะ พระองค์จะตรัสไว้ทั้งหมด11ข้อ อันแรกเนี่ยคือมีศีล ถ้าคนที่เขารักษาศีลแน่นอนเขาศรัทธาพระเจ้าแน่นอนอยู่แล้วถูกไหมมันก็พิจารณาง่ายๆถ้าคนไม่ศรัทธาพระเจ้าเขาก็จะไม่รักษาศีล ปากพูดบอกรักษาศีลรักษาศีลรักษาศีล แต่สภาวะจริงมันยังทำไม่ได้เนี่ยแสดงว่ายังไม่ศรัทธา ถ้าศรัทธาจริงมันต้องไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย ต้องกลัวละเราผิดศีลข้อนั้นข้อนี้เราต้องระวังละ ประการที่สองก็คือต้องฟังมาก ทรงไว้ซึ่งการฟังสั่งสมการฟัง ตรงนี้คือสุตตะนะ ทรงสุตตะสั่งสมสุตตะ ซึ่งธรรมทั้งหลายใดนั้นอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด งามในเบื้องต้นเนี่ยพระองค์ก็แจกแจงไว้นะว่าอะไรคือเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธนั่นเอง เบื้องต้นเนี่ย เราจะต้องรู้จักทุกข์ มันเป็นพื้นฐานเลยเราจะต้องรู้จักทุกข์ก่อนอะไรคือทุกข์บ้าง ทุกข์เพราะทนได้ยาก ทุกข์เพราะปรุงแต่ง ทุกข์เพราะแปรปรวนเนี่ยเราต้องรู้จักทุกข์ก่อนนี่คือเบื้องต้นละ ในท่ามกลางก็คือเหตุเกิดทุกข์ อะไรคือเหตุให้เกิดทุกข์นั่นคือฉันทะราคะนันทิตัณหาไอ้ก้อนดำๆนั่นแหละ งดงามในที่สุดก็คือการดับทุกข์ทำไงเราถึงจะดับทุกข์ได้ บางทีเราฟังมานานแล้วนะมันคืออะไรเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะ ตรงนี้เข้าใจไหมอรรถะกับพยัญชนะ อย่างบอกว่าอริยมรรคมีองค์8อย่างเงี้ย อริยมรรคมีองค์8ก็คือบทพยัญชนะถูกไหม แต่อรรถะก็คือความหมายของอริยมรรคมีองค์8คืออะไรก็คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาไล่ไป8ข้อ อันนี้คือความหมายของอริยมรรคมีองค์8สัมมาทิฏฐิก็กลายเป็นบทพยัญชนะได้อีก อรรถะของสัมมาทิฏฐิคืออะไรทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ใช่ไหม ทุกข์ก็กลายเป็นบทพยัญชนะได้อีก ความหมายของทุกข์คืออะไร ทุกข์เพราะทนได้ยากทุกข์เพราะปรุงแต่งทุกข์เพราะแปรปรวน ทุกข์เพราะทนได้ยากก็เป็นบทชนะได้อีกความหมายของทุกข์เพราะทนได้ยากคืออะไร ย่อยๆๆลงไปเรื่อยๆบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ธรรมทั้งหลายที่เป็นเช่นนั้นเป็นผู้ได้ฟังมากทรงไว้คล่องปาก สั่งสมแล้วเพ่งด้วยใจ แทงตลอดอย่างดีด้วยการเห็น ฟังมากจำได้ด้วย แล้วก็ต้องเพ่งด้วยใจนะคำนี้ ต้องเพ่ง แล้วก็ต้องให้มันแทงตลอด อันนี้คือลักษณะแห่งศรัทธาประการที่สอง ประการที่สามนี่คือต้องมีมิตรดีสหายดีพวกพ้องดี อันที่สี่เนี่ยเป็นผู้ว่าง่ายอดทนยอมรับฟังคำสั่งสอนด้วยความเคารพ ภันเตก็จะมีแง่มุมในการแนะนำอย่างเงี้ยนะ ถ้าคนที่รับฟังภันเตภันเตก็จะบอกสอน แต่ถ้าไม่รับฟังภันเตก็จะปล่อยละ ก็ต้องฆ่าเขาทิ้งซะพระเจ้าบอก พระองค์จะสอนแต่คนที่เป็นผู้ว่าง่าย เป็นลักษณะแห่งผู้ที่มีศรัทธาด้วย สุภูติข้อที่ภิกขุเป็นผู้ว่าง่าย ประกอบด้วยธรรมเครื่องกระทำให้เป็นผู้ว่าง่าย ถึงพร้อมด้วยความอดทน ยอมรับฟังคำสั่งสอนโดยความเคารพ สุภูติแม้นี้ก็เป็นลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธา ข้อที่5เนี่ย สุภูติข้อที่ภิกขุเป็นผู้ขยันไม่เกียจคร้านในกรณียกิจทั้งสูงและต่ำของเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ทั้งหลายใดนั้น ถึงพร้อมด้วยการพิจารณาอันเป็นอุบายในกรณียกิจนั้นอาจทำอาจจัดได้ สุภูติแม้นี้ก็เป็นลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธา ตรงนี้หมายถึงการช่วยงานสงฆ์ มีกิจที่จะต้องทำก็ช่วยกันทำ ไม่ใช่หลบเลี่ยงขี้เกียจ ให้คนอื่นทำอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็เป็นลักษณะแห่งการฝึกจาคะ จาคะคือการสละ ไม่ใช่สละแค่ของอย่างเดียวนะ การที่เราประพฤติประโยชน์ตัวเองเนี่ย อัตถจริยาประพฤติประโยชน์ตนเนี่ย คือชอบช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย มันเป็นการเสียสละอย่างหนึ่ง จาคะไม่ใช่แค่ว่าจาคะสิ่งของนะ จาคะคือเสียสละตัวเองด้วยไม่เห็นแก่ตัว มีอะไรก็ช่วยกัน ถึงพร้อมด้วยการพิจารณาอันเป็นอุบายในกรณียกิจนั้นอาจทำอาจจัดได้หมายถึงว่าเราแบ่งหน้าที่เป็น ใครถนัดงานไหนงานไหนก็แบ่งหน้าที่กัน ไม่ต้องไปเกี่ยงกันว่าฉันทำงานหนักงานเบาทุกอย่างมันเป็นงานหมด ตรงนี้ก็เป็นแง่มุมนะ เนี่ยพันเตจะฝึกให้ทุกคนเนี่ยได้ปฏิบัติด้วย มาฟังธรรมเสร็จแล้วทานอาหารกันแล้วก็ได้ฝึกปฏิบัติด้วย ตรงนี้มันเป็นการเสียสละอย่างนึงเหมือนกัน ข้อที่6ข้อที่ภิกขุเป็นผู้ใคร่ธรรม ใคร่ธรรมนี่คือใครจะรู้ว่าพระเจ้าสอนอะไรเนี่ยใครทำละ ใครปฏิบัติให้มันยิ่งขึ้นไป กล่าวคำเป็นที่รัก อันนี้ก็เป็นศีลอย่างหนึ่งนะ ก็คือไม่พูดคำหยาบ กล่าวคำเป็นที่รักก็คือเป็นคำฟูใจเป็นคำสุภาพเป็นคำสละสลวยที่ชาวเมืองเขาพูดกัน เป็นผู้มีความปราโมทย์อย่างยิ่งในธรรมอันยิ่งในวินัยอันยิ่ง เวลาเราประพฤติปฏิบัติแล้วเราก็เกิดความปราโมทย์เกิดความยินดีในธรรมนั้นในวินัยนั้นที่เราปฏิบัติได้ อันนี้ก็เป็นปัจจตังนะรู้ได้เฉพาะตน สำหรับคนที่ปฏิบัติแล้วจะเห็นได้เอง ตรงนี้จะเป็นธรรมะที่มันละเอียดขึ้นละ ข้อ7เนี่ยก็จะเป็นการปรารภความเพียรละ อันนี้มันเป็นในแนวของการปฏิบัติละ สุภติข้อที่ภิกขุเป็นผู้ปรารภความเพียรอยู่ ละอกุศลธรรมทั้งหลายยังกุศลธรรมทั้งหลายให้ถึงพร้อม เป็นผู้มีกำลังมีความบากบั่นมั่นคงไม่ทอดทุระ ในกุศลธรรมทั้งหลาย สุภติแม้นี้ก็เป็นลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธา ก็คือสัมมาวายามะในอริยมรรคมีองค์8นั่นเอง สังวรประธานเนี่ย สังวระแปลว่าสังวรไงระวัง ยังอกุศลกรรมอันเป็นบาปที่ยังไม่เกิดอ่ะไม่ให้เกิดขึ้น สมมุติว่าเราจะพูด มันต้องคิดในใจก่อนใช่ไหม คำพูดที่เราจะพูดออกไปเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะ เราต้องคุมข้างในก่อน ก่อนที่จะพูดออกไปเนี่ยอกุศลไม่เกิดละ อันนี้คือการระวัง ยุงกัดจะตบ กลายเป็นเขี่ย อันนี้แหละคือระวังไม่ให้อกุศลเกิด ไปเห็นของวางอยู่ จะเดินไปหยิบเฮ้ยไม่ใช่ของเรา เขายังไม่ได้ให้เรา เนี้ยคือระวังอย่าให้มันเกิดขึ้น อันนี้คือสังวรประธาน ประธานก็คือเป็นใหญ่อะเป็นหัวหน้า มีความสำรวมแหละเป็นประธาน ส่วนปหานประธานเนี่ยก็คือต้องละอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่บังเกิดขึ้นแล้ว บางทีเราเผลอทำไปมันหลุดไปแล้วอ่ะมันผิดไปแล้วอ่ะ ก็ไม่เป็นไรก็มาสารภาพผิด ก็จะได้สำรวมระวังในการต่อไป เพราะว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้ที่บันเตเคยยกองคุลิมานไง ฆ่าคนมาตั้งเยอะ ท่านก็ไม่สนใจท่านก็ทิ้ง เนี่ยคือปหานะประธาน ทิ้งอดีตมันไปซะ เริ่มต้นใหม่ แต่ข้อแรกเนี่ยเหตุการณ์มันยังไม่เกิดขึ้น ข้อแรกเนี่ยต้องมีสติมาก อกุศลมันถึงจะไม่เกิดถูกไหม แต่ข้อสองเนี่ยมันหลุดไปแล้ว มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว เราก็ต้องทำปัจจุบันให้ดีต่อไป ระวัง ก็กลับไปข้อหนึ่งอยู่ดี ระวังมากขึ้น ส่วนข้อ3ภาวนาประธานภาวนาแปลว่าเจริญ มีการเจริญเป็นประธาน ต้องยังกุศลกรรมทั้งหลายที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น อย่างสมมติว่าเรายังรักษาศีลห้าไม่สมบูรณ์ไม่บริบูรณ์เนี่ยเราก็ต้องทำให้บริบูรณ์ เราฟังธรรมะมาเยอะภันเตแสดงธรรมไปก็เยอะแต่เรายังทำไม่ได้ ก็ต้องทำให้มันเจริญทำให้มันได้ นี่คือภาวนาประธาน เจริญเมตตามากๆเพื่อความพยาบาทจะละไป เจริญกรุณาเพื่อละความเบียดเบียนเจริญมุทิตาเพื่อละความอิจฉาความไม่ยินดี เจริญอุเบกขาเพื่อละความหงุดหงิด เจริญอสุภะเพื่อละราคะ เนี่ยคือหมวดของภาวนาประทาน ต้องยังกุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ส่วนข้อสุดท้ายก็คืออนุรักขณาประทาน คำว่าอนุรักษ์แปลว่าอะไรรักษา รักษาไว้ พอเราทำได้แล้วเราก็เก็บไว้อย่าให้มันเสื่อม เพื่อความตั้งอยู่ความไม่เลอะเลือนความงอกงามยิ่งขึ้นความไพบูลย์ความเจริญความเต็มรอบแห่งกุศลธรรมทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นแล้ว คือต้องให้มันเจริญยิ่งขึ้นไป เรียกว่าอนุรักขณาประทาน คือถ้าเราเก็บข้อนี้ไว้ได้เนี่ยคืออนุรักขณาประทานเนี่ยก็จะไปโยงกับสัทธานุสาลี สัทธานุสาลีที่ว่าไม่เสื่อมนะ เป็นผู้มีความไม่เสื่อม โสตาปฏิภละสัจฉิกิริยายะอันนี้คือสัทธานุสาลีกับธรรมานุสาลี ถ้าเราทรงอนุรักขณาประทานไว้ได้เนี่ย รักษาไว้อย่าให้มันเสื่อม เราก็จะพัฒนาไปสู่โสดาบันได้ ส่วนข้อที่8เนี่ยเริ่มยากขึ้นละต้องได้สมาธิ ก็คือฌานทั้ง4 1 2 3 4เลย ละนิวรณ์5ให้ได้ ถ้าคนโอนเอ็นมาทางธรรมะมากขึ้นแล้วเนี่ยก็จะสามารถออกจากกามได้มากขึ้น แล้วเราก็จะเข้าฌานหนึ่งได้ ถ้าเรายังหมกมุ่นอยู่กับกามเนี่ยแน่นอน มันเป็นธรรมะที่มันขัดกันอยู่แล้วเข้าฌานหนึ่งไม่ได้หรอก ศรัทธาประการที่8นี่คือสมาธิ ศรัทธาประการที่9นี่ยากแล้ว ก็คือปุพเพนิวาสานุสติญาณ ก็คือญาณอย่างรู้อดีต ไอ้ตรงนี้ยากละไม่จำเป็นจะต้องได้ก็ได้ เพราะว่าประการที่9เนี่ย ท่านสารีบุตรก็ทำไม่ได้ พระสารีบุตรไม่สามารถย้อนไปดูอดีตได้ แต่ท่านหลุดพ้นด้วยปัญญา ประการที่9เนี่ยถ้าคนได้ก็คือได้ก็ได้ดี ก็เป็นลักษณะศรัทธาอย่างหนึ่ง ประการที่10ก็คือมีญาณอย่างรู้อนาคต จุตูปปาตญาณ9นี่คืออดีต10นี่คือดูอนาคตได้ ส่วนอันสุดท้ายคือ11คือหลุดพ้น ในบรรดาลักษณะแห่งศรัทธา11ประการเนี่ย9กับ10ไม่จำเป็นต้องได้ก็ได้ เพราะว่าเทียบเคียงกับพระสารีบุตรนะ เพราะว่าพระสารีบุตรก็ดูอดีตดูอนาคตไม่ได้ อันนี้เทียบเคียงกับพระสารีบุตรเลยนะ อัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้าเลย